สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูสูตรของคุณยายกันยากันอีกครั้งนะคะ ก็เป็นเมนูปีกไก่ยัดไส้ทอดนะ เป็นเมนูที่หวานทานแต่เด็กๆเลยนะ แล้วก็แล้วก็ชอบมากติดใจมากนะคะ ก็โตมาก็ได้โอกาสมาหัดทำเอง ต้องบอกก่อนว่ามันขั้นตอนเยอะนิดนึงนะ แต่ว่าคุ้มค่าความอร่อยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาผสมไส้สำหรับที่จะไปยัดไส้ปีกไก่กันนะ ไส้นี่ก็จะเป็นหมูสับนะคะ ในนี้หวานเตรียมเรียบร้อยแล้วนะ จะมีหมูสับนะคะ วุ้นเส้นแช่น้ำแล้วหั่นสั้นๆนะ ต้นหอมซอยนะ เห็ดหูหนูหั่นเป็นเส้นๆนะคะ แล้วก็แครอทหวานขูดเป็นเส้นแล้วก็หั่นเป็นเต๋าเล็กๆเลยนะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง นี่หมูสับนะคะ แล้วก็รากผักชีกระเทียมพริกไทย เสร็จแล้วจะปรุงรสนะ จะใส่ซอสปรุงรสนิดนึง ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาล พริกไทยขาวป่น โอเคค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะเราก็ผสมไส้หมูสับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ พักเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาชมวิธีการทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อมานะ คือการทำปีกไก่นะคะ เราก็มีปีกไก่แบบนี้นะ ล้างให้สะอาดเรียบร้อยนะคะ เวลาปีกไก่มาเนี่ย มันจะมาเป็นสามส่วนใช่ไหม ปีกบน ปีกกลาง แล้วก็ปีกปลายปีกนะเราจะไม่ใช้ปีกบนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดตรงนี้ออกก่อนนะ พอได้แบบนี้แล้วนะ <coughs> เราจะต้องเลาะกระดูกออกนะคะ ปีกส่วนกลางเนี่ยมันจะมีกระดูกอันใหญ่อันนึง แล้วก็อันเล็กอันนึงใช่ไหมคะ เราก็พยายามใช้มีดคมนิดนึงนะ แล้วก็ มันติดอยู่ตรงเอ็นตรงนี้เท่านั้นแหละนะ เพราะฉะนั้นพยายามตัดเอ็นตรงนี้ เลาะเอ็นตรงที่ติดอยู่รอบๆด้านบนนี้ออกให้หมด นี่นะ อย่างนี้นะคะ อืม เนี่ยจะเห็นเลยมันมีเอ็นเนี่ย มันมีเอ็นติดอยู่อย่างนี้นะ ค่อยๆหั่นออก แล้วก็ ตรงนี้มันจะกระดูกมันติดอยู่ใช่ไหมคะ หักก่อนนะ เนี่ย หักให้กระดูก มันหลุดออกจากซ็อกเก็ต กับปลายปีกนะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆล่นลงมา เนี่ย ถ้ามันยังติดอยู่ก็ค่อยๆ เห็นไหม เนี่ยเอามือกดลงมา มันก็จะออกแล้วนะคะ อืม เนี่ยเอาอันเล็กออกก่อนก็ได้เนี่ย กระดูกอันเล็กก็จะออกมาแบบนี้ แบบนี้นะ แล้วก็อันใหญ่ อันใหญ่เนี่ยมันจะมี ตัวหนังมันจะมีพังผืดติด เอาเล็บค่อยๆดัน เอาเล็บค่อยๆดันนี่ เนี่ย เนี่ย มันก็จะออกมา เราก็จะได้ตัวปีกแบบนี้ ที่ไม่มีกระดูกแล้ว นะคะ เก็บเอาไว้ก่อน ถ้ามีเนื้อหลุดออกมาก็จับมันยัดใส่เข้าไป เก็บไว้ เดี๋ยวหวานจะทำให้ดูอีกอันนึงนะ ความท้าทายของเมนูนี้ก็คือทำเสร็จแล้วให้นิ้วเราเหลืออยู่ครบสิบนิ้วนะ ทำทุกครั้งก็ต้องระวัง โอเคค่ะ เราก็ถอดกระดูกออกจากปีกไก่หมดแล้วนะ ต่อไปเราจะมายัดไส้กันนะคะ วิธีการก็คือ นี่คือปีกไก่เนาะที่ถอดกระดูกเรียบร้อยแล้วนะคะ <coughs> ก็ จับไว้แบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆตัด ใช้มือเนี่ยแหละนะ เอาไส้ใส่ลงไปทีละนิดนะคะ เอานิ้วยัดลงไปให้สุด ให้ถึงตรงที่มีกระดูก ค่อยๆนะ อุ้ย <laughs> อุ้ยตาย แบบนี้ค่อยๆเอานิ้วดันเข้าไปนะ ทีละนิด ทีละนิด อ่า ใส่ไปให้สุด แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ ไม้จิ้มฟันนะ ใช้ไม้จิ้มฟัน กลัดตรงนี้ หยิบหนังเขาตรงด้านในตรงนี้นะ แล้วก็แทง แล้วก็มากลัดด้านนอกนี้ แล้วก็หยิบหนังด้านนอก มือมันลื่น เดี๋ยวนะ โอ๊ย <laughs> มือลื่นค่ะ นี่นะ อืม ก็หยิบหนังนี้ขึ้นมา โอเค อย่างนี้ก็ได้ ใช้ ใช้สองอันก็ได้ อืม คือ เนี่ย คือกลัดไว้ให้มันติดกันเท่านั้นแหละ เวลาที่เอาไปนึ่งมันจะได้ไม่อ้าออกมา แบบนี้นะคะ อ่ะ อีกอันนึง โอเคค่ะ นี่คือปีกไก่ที่เรา ยัดไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ใส่ไว้ในลังถึงนะคะ เดี๋ยวหวานจะเอาไปนึ่งนะ นึ่งให้สุกก่อนที่เราจะเอาไปทอดนะคะ ก็นึ่งประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ นึ่งเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวหวานจะเอาไปชุบแป้งแล้วก็ทอดนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะ จะเอามาชุบแป้งที่เปียกก่อนนะ ไม่ต้องชุบเยอะนะคะ ชุบบางๆ นี้เสร็จแล้วก็เอามาใส่แป้งแห้งนะนี่นะคะเนี่ยค่ะ ก็ทอดมาประมาณ สิบ นาทีนะ หวานว่ามันก็เหลืองใช้ได้แล้วนะ เอาขึ้นได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ทอดปีกไก่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาตัดเสิร์ฟกันเลยนะ อย่าลืมเอาไม้จิ้มฟันออก นี่จะได้ประมาณนี้นะคะ ร้อนๆเลย อืม นี่ เสร็จเรียบร้อยค่ะกับเมนูปีกไก่ยัดไส้ทอดนะคะ สูตรคุณยายกันยา สูตรนี้รับรองอร่อยหัวฟาดค่ะ ไปลองทำทานกันดูนะ